ไม่ขาดไม่ขาดแล้ว
เอาพวกเรายินดีต้อนรับ
เนื่องในโอกาส
พวกเราอีโบบ้าหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อีโบบ้าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ก็เนื่องในวันกาด วันกาดพี่เอ้ยวัน วันเกิดพี่เก๋นะคะไม่ใช่วันกาด ว้า One two three Happy birthday to you Happy birthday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  to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะให้พี่เก๋อวยพรหน่อยค่ะไอ้ ขอให้เจ้าภาพเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ เอออ่ะดูทุกคน อ้าว ใช่ใช่ใช่เย้เย้เย้ เด้งขอขออันเมื่อกี้ เด้ง
ไปเอาไปเอาของขวัญมาเดี๋ยวนี้
เด้งขออันเมื่อกี้หน่อยสิ เด้งขออันเมื่อกี้
ยี่สิบใบ เร็วๆช้างที่บ้านเอามา
อันนี้คือพี่ป้านาอานะคะ YouTube อีโบบ้าฝากกดติดตามด้วยนะคะ นี่คือพี่น้องพี่ป้านาอาของคนทั้งหลายนะคะ วันนี้วันเกิดพี่เก๋นะคะ เป็นพี่สาว เป็นน้องเป็นน้องของแม่เป็นโอ้โหนะ เป็นลูกของพี่สาวแม่ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แฮที่นี่ไปปีที่บ้าน เด้งไปไหนเนี่ยเด้ง เด้งไปไหน ยังจ้ะยังยังยัง เป็นไงล่ะคะเป็นไงล่ะพอไหมพอไหมพอไหมจุดหลังพอไหม อ่ะขอขอสอบถามนะคะนี่คืออุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ
อันนี้คือเงินเงินเดือนทั้งชีวิตเลยค่ะ
อ่าเป็นยังไงคะเป็นยังไงสุดยอดไหมคะฝากกดติดตามให้หน่อยฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตามช่องอีโบบ้าด้วยค่ะ กดไลค์ปักตะไคร้ปักทูบปัก
โอเค นี่คือนี่คือเค้กกองแก้วเลยนะกองแก้วทุกปีเลยของเราต้องกองแก้ว
นาดาอย่าจิ้มทำไมล่ะ
แก้วกองไม่ใช่ กองแก้ว
นาดา
เจ๊บของขวัญมาแล้วเจ๊บ
นี่นะคะเดี๋ยวจะเปิดช่องเร็วๆนี้จะเปิดช่องเร็วๆนี้ นิ่งนิ่ง ปี๊บปี๊บ